สวัสดีค่ะ วันนี้นานาพามาชมรอบบ้านนะคะ หลังฝนตกเนาะ ก็ต้นไม้ใบหญ้าของเราก็จะเขียวชอุ่มเลยค่ะ นี่พามาเลาะรอบบ้านเนาะ พาดูบรรยากาศรอบบ้าน เชิญชมค่ะ รอบบ้านเลยนะคะ เราก็จะมาเจออีกต้นต้นหนึ่งเนาะ เขาเรียกต้นพญารากหอมค่ะ หรือต้นตำยานเนาะ ลักษณะใบเขาก็จะมีใบลายๆ ดูใบไม้ใบหญ้าไปนะคะ รากเขาจะหอมเนาะ มาใช้ทำยาหอมค่ะ บำรุงกำหนัดผู้ชายเนาะนะคะ ช่วงนึงเนาะ ก็จะเรียกว่ามีราคาแพงมากเนาะ รากสำหรับรากพญารากหอมตัวนี้เนาะนะคะ ใบก็จะสวยค่ะ ลายๆเป็นเถานะคะ นี่เพิ่งขึ้นใหม่เนาะ นี่ก็มาเจอนี่แหละค่ะ ต้นบุกเนาะ ต้นบุกค่ะ ต้นบุกนี่เป็นอาหารได้นะคะ ลักษณะของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ละค่ะ อันนี้ต้นเขายังไม่ทันบานเนาะ เขาเรียกว่าต้นยังเด็กอยู่นะคะ หรือต้นยังเล็กอยู่เนาะ เป็นอาหารได้ มีใยอาหารเยอะนะคะ แต่ต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือยางของเขานะคะ จะคันมาก ถ้าทำไม่เป็นหรือทำไม่ดีนะคะ จะเรียกว่ากินเข้าไปเนาะ ปากก็จะพองคันขยือทั้งตัว